เจ็ดตายหมูป่าข้ามาแล้วข้าคืออิโนสุเกะ
呼吸一の型。
เย็ดมาแล้วว่ะเซนอิสึ พลังปานสายฟ้ากระบวนท่าที่หนึ่ง
変わりたい。
เชง
ちゃんとした人間になりたい。
หลับต่อดีกว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นซีเนกีแต่ซีเดเคแซเดกีเซดีดีซีดีดีวันนี้มาอีกแล้วทันจิโร่ <laughs> ร้องเพลงเขามั่วไปหมดไงไปทำกิจกรรมเอาอีกกัน สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของ rov วันนี้ให้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยช่วงนี้แบบ เมื่อคืนเนี่ยรอแบบ แต่เที่ยงคืนเลยนะคลิปจะเข้าแบบจะมีกิจกรรมใหม่เข้าหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้นี้ตื่นมา ตี 5:30 เครื่องดับไปเฉยเลยช่วงนี้แบบตื่นเช้าก็เลยแบบนอนเร็ว อ่ะขออภัยด้วยนะเปลี่ยนก็มาทำตอนนี้เลยแล้วกัน มาแล้วนะน้องๆ เห็นปกคลิปป่ะที่พี่แบบถ่ายให้ดูพี่ซื้อมาตั้งนานแล้วนะไอ้อะไรเนี่ยขนมทันจิโร่อะไรเนี่ยแต่ว่าแบบยังไม่ได้ลองเปิดเลย <laughs> วันนี้ก็กิจกรรมทันจิโร่มาพอดีเลยก็แต่ไม่ใช่ทันจิโร่แต่เป็นการมาของอินโนสุเกะเจ้าหมูป่าบ้าพลัง โอเค เป็น skin ของ Zephys เนาะ แล้วก็เราก็สามารถรับฟรีได้ด้วยแต่เราก็ต้องฝึกฝนเนาะทำการฝึกฝนของอินโนสุเกะเพื่อรับ skin อินโนสุเกะ อะไรเอ่ย <laughs> ฮาชิบาร่าเหรอโอเคอ่านผิดขออภัยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็คือวันนี้เป็นวันสำคัญอะไรวันนี้เป็นวันเกิดพี่นะน้องๆ Happy Birthday เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปใส่บาตรนะเดี๋ยวไปใส่บาตรด้วยกันนะ โอเค เวลากิจกรรมนี่แหละ6 สิงหา เป็น skin ที่แบบได้ฟรีเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดเลยอ่ะ ก็ เห็นไหมถึง28 สิงหาเลยนะเรามีเวลาทำ quest เนาะ ทำการฝึกฝนโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปดูหน่อยหน้าตาเป็นยังไงน้องๆ ปรับ แต่ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี้ยเริ่มตอน 11 โมงนะเนี่ยเรากดเช็คอินไม่ได้นะเอ้าได้แล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนเราจะมีปานสัตว์ป่าเห็นไหม แต่เขาเขียนกิจกรรมเริ่ม 11 โมงแต่ว่าเรารับได้ก่อนเนาะปานสัตว์ป่าเขี้ยว2เห็นไหมปานสัตว์ป่า แชร์ได้ด้วยวะเขี้ยว1จำกัด เดี๋ยว น่าจะต้องแชร์เดี๋ยวต้องลองอ่านรายละเอียดกิจกรรมก่อนน้องๆโดนด่าอีกด่ามาเยอะนะ รีวิวกิจกรรมอะไรไม่รู้เรื่องเนาะ <laughs> กดแชร์ดิ เฮ้ยแชร์ได้เลยเหรอ อ๋อแชร์ได้ตอน 11 โมงนะฮ่าฮ่า กิจกรรมเริ่มในเวลา 11 โมงรอไปก่อนนะฮ่าฮ่า <laughs> ได้เวลารับไอเทมไปออกไปบุกทะลวงฮ่าฮ่า กดออก ปานสัตว์ป่าขั้นที่1 อิโนสุเกะฟันคออสูรด้วยดาบ2เล่ม เราเก็บก็น่าจะเก็บไปเรื่อยๆน้องๆแล้วมันก็จะได้ไงเดี๋ยวลองอ่านหน่อยดิมีให้อ่านหรือเปล่า สำเร็จการฝึก5ครั้งเพื่อรับ skin อิโนสุเกะ ฮาชิบาระ ฟรีเห็นไหมระยะเวลาก็เหมือนที่พี่บอกนะวันที่6สิงหาถึงวันที่28ก็น้องๆก็นี่นะการฝึกฝนของอิโนสุเกะรวบรวมปราณสัตว์ป่า ให้ครบ5ปราณเพื่อรับ skin สุดพิเศษ แต่ละปราณจะประกอบไปด้วย5ชิ้น ส่วนเสร็จครบสมบูรณ์ก็จะผ่านแบบเป็นเหมือนเป็นช่วงของมันนั่นแหละ สามารถทำการข้ามไป refresh ให้ลองออกจากเกมแล้วเข้าสู่ระบบอีกครั้งอ๋อหากเข้าร่วมไม่ได้ก็ให้ refresh ใหม่นะน้องๆบางคนก็บอกว่าพี่ครับผมเข้ากิจกรรมไม่ได้เลยเข้าไม่ได้ก็ออกเกมแล้วก็มากด refresh ใหม่เนาะหรือก็กด refresh แล้วก็กดออกเกม สามารถ ใช้จำนวนในการแชร์สร้างโค้ดและแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนได้อ๋อถ้าเราสามารถแชร์ให้เพื่อนเงี้ยมันก็จะน่าจะได้ประสบการณ์เร็วขึ้นไง ชิ้นส่วนลมปราณสัตว์ป่าจะได้รับจากที่การก่อโค้ด ไม่เพิ่มจำนวนการแชร์ โค้ดแชร์จะไม่เพิ่มจำนวนการแชร์ สามารถเลือกซื้อชิ้นส่วนปราณสัตว์ป่า ที่ต้องการได้ในขณะเดียวกัน จะได้รับจำนวนการแชร์เพิ่มด้วยซื้อได้ด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวลองดูหน่อยดิซื้อ อ๋อ จะให้เสียตังค์กันนะ ถ้าเราซื้อเราก็จะได้ skin อิโนสเกะก่อนคนอื่นไงน้องๆเนาะ อันนี้เรากดรับ ลองดูกดรับอันนี้กดรับ รับอะไรนะ หรือยังไม่เริ่ม กดไม่ขึ้นกดรับ ยังไม่ได้นะจะเริ่ม11 โมงแล้ว ก็กดแชร์ แชร์ เริ่ม11 โมงเหมือนกัน เดี๋ยวลองมาดูนะน้องๆนี่เห็นไหม ปลดล็อกตามกำหนด ปลดล็อกตามเวลาที่กำหนด น่าจะปลดวันที่20หรอ ยังไม่ได้หรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูอันนี้กันหน่อยไหมว่ามัน skin มันแบบมันมาอยู่ในฮีโร่เราหรือยัง เจ็ดตายหมูป่าข้ามาแล้วข้าคืออิโนสุเกะ <laughs> เอ้ย skin สวยนะเนี่ย มีเอฟเฟกต์ปะเนี่ย โอ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะ นี่ไงน้องๆเท่นะ ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือเปล่าวะ แต่ก็ถือว่าเท่อะน้องๆของฟรีนะ ทำ quest กันไปอ่ะ แคปรูปหน่อย
呼吸一の型。
เย็ดมาแล้วว่ะเซนอิสึ พลังปานสายฟ้ากระบวนท่าที่หนึ่ง
変わりたい。
เชง
ちゃんとした人間になりたい。
หลับต่อดีกว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น มาแล้ว เท่จังเลยอะ เอาเรื่อง ไม่รู้ว่ามันกิจกรรมมาเมื่อไหร่นะแต่อาจจะมา 11 โมงหรือเปล่ามาแบบ พร้อมกับเล่นฟรีแล้วก็มีแบบ ให้เสียตังค์ไง <laughs> โอเค ประมาณนี้นะกิจกรรม เดี๋ยวลองไปดูเมื่อกี้พี่เห็นมีอีกกิจกรรมหนึ่งเว้ยไปดูกันเหมือนมีโหมดใหม่มั้ง โอเคน้องๆอันนี้เป็นโหมดใหม่นะ มันน่าจะเข้าวันนี้แล้วเขาเขียนว่าจำกัดเวลาด้วยนะ ยามรุ่งอรุณยามค่ำคืนมันเป็นเหมือน God Slayer เห็นป่ะเป็นโหมดใหม่ Twilight Reverie หรือเปล่าถ้าพี่อ่านผิดขออภัยนะเปิดจำกัดเวลาลองคลิกเข้าไปดูหน่อยเป็นยังไงนะ ปรับ ผู้เล่น จะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายสว่างและฝ่ายมืดเย้เอาว่าแบ่งฝ่ายสว่างและฝ่ายมืด เอาเดี๋ยวกูอ่านไม่ทัน มืดเชียว และแผนที่ จะสลับช่วงเวลากลางวันและกลางคืนอายา ในเวลากลางวันฝ่ายสว่างจะได้รับความแข็งแกร่งขึ้นนี่ และฝ่ายมืดจะได้รับความแข็งแกร่งเมื่อเวลากลางคืนนี่ Dark Slayer จะปรากฏ2นาที15วิหลังจากนั้น ที่สังหารไปแล้วเดี๋ยวดิยังอ่านไม่ทัน จะได้รับ buff พิเศษ buff ถาวรเลยเหรอ จากนั้น จะไปเกิดใหม่ทุก3นาทีก็อยู่ buff อยู่กับเราตลอดจนกว่ามันจะเกิดใหม่หลังจาก8นาที15วิ God Slayer จะปรากฏเมื่อสังหารได้รับสุดยอด buff เป็นสุดยอด buff ก็คือตัวแบบ รอ15อีก8นาที15วิ เข้าสู่แผนที่ช่วงกลางวันหรือกลางคืน ที่เป็นนิรันดร์ อ๋อมันเป็นโหมดใหม่นี่น้องๆเอาไว้ถ้าว่างเดี๋ยวพี่จะมา เล่น stream กับน้องๆนะเป็นโหมดใหม่ประมาณนี้เลย โอเคนะ ก็ประมาณนี้กิจกรรมวันนี้เดี๋ยวรอดูตอน 11 โมงแล้วกันนะครับน้องๆก็พี่ก็มารีวิวให้ประมาณนี้เนาะโอเคครับอย่าลืม Happy Birthday พี่ด้วยนะอีอีอี <laughs> โอเคครับไปละเดี๋ยวเจอกันช่วง 11 โมงอาจจะมาอีกทีหรือเปล่านะถ้ามันมีกิจกรรมเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้อีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวพี่รีบตัดคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ออกไปใส่บาตรก่อนเนาะ แล้วก็ เจอกัน บายสบายสบายสไตล์เราครับผมฝากกดติดตามด้วยนะน้องๆนะกดเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ต่อด้วยนะครับ เนาะ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ในการแบบดูบ้างเนาะว่าแบบมันมีอะไรมาใหม่อย่างนี้ครับ